มือใหม่ คอมไม่แรง ไม่เก่งไอที ก็ใช้ AI สร้างภาพ Product ให้พรีเมียมได้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง นะคะ พิมจะใช้ ChatGPT ในการช่วยหาไอเดียการทำโฆษณาสินค้าของเราค่ะ โดยคำสั่งหรือ prompt ที่พิมพ์ใช้คือ ช่วยเสนอไอเดีย prompt รูปภาพเกี่ยวกับตามด้วยลักษณะแพ็กเกจสินค้าของคุณนะคะ ขั้นตอนที่ สอง นะคะ พิมจะใช้ Photoshop ลบ background ของภาพที่เราถ่ายมาค่ะ เพื่อเอาเฉพาะตัวสินค้านะคะ เพื่อนำไปใช้ในการตกแต่งต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ สาม นะคะ ให้เรานำ prompt ไอเดียมาจาก ChatGPT ไปสร้างรูปภาพบนเว็บไซต์ Midjourney นะคะ แล้วให้คุณเลือกไปที่ Create ตรงซ้ายมือนะของ Midjourney นะคะ ตรงข้างบนเขาจะถามว่า What will you imagine นะคะ ให้คุณกรอก prompt ของคุณลงไปตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้น Midjourney เขาก็จะสร้างภาพของเราออกมาดังนี้ค่ะ ให้คุณเลือกแพ็กเกจที่มีรูปทรงที่ใกล้เคียงกับลักษณะสินค้าของคุณให้ได้มากที่สุดนะ